บ่อฟรีครับ ทั้งสูบ กัดด่างตึกครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นรอชมกันเบิ่งครับ มาล่าของใหญ่กันครับมื้อนี้ ว่าสิหมานบ่ ก็เห็นบ่อนหลายตัวอยู่ จักแม่นปลาหยังล่ะครับ รอลุ้นรอชมกันเบิ่งครับพี่น้อง สักครู่ สักครู่ เอาคืนเบิ่ง ตำอยู่บ่ โอ้ย แสดงว่ามันออกไปเลยทีนี้
รุ่นลูกค้าจ้ะ บ่จักสิว่า ไงปลาโด
มาเอาตัวนี้ก่อนนะนี่ นี่มาเอาตัวมันไป <laughs> โหด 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 มันไปพุ่นนะ พุ่น พุ่น ลงไปเบิ่งไปกันบ่มั่นใจ
นั่น มันดิ้นแฮงอยู่บ่
แฮงอยู่ โอ้ย เหยียบที่แรกวันปะโร โอ้ นี่ปลาตองกายนี่
ออกมา
โอ้ย แสดงว่าตัวนั้นนะออกแล้ว
ยังมันสองตัวได้ บางหันตัวหนึ่งออกไปตัวหนึ่งอยู่
มั่ว
พูดอยู่บ่
เฮ้ย น้ำเตือนๆ นึงจะย่างไปเบิ่งโดด
มันอยู่ไสปลาเนี่ย มันดิ้นแฮงอยู่บ่
ก็บ่ปานใดดอก มันอ่อนแน่แต่มันเมื่อยดอก
คือบ่ตียิงบ่เตือนอีหยัง
พอเหยียบน่ะมันนอนบ่แฮงดอก พอเหยียบนั่น แต่ว่ามันย้านบ่กล้าลงไปเอา
อุ้ย อยู่ไสปลา
ส่วนน่ะบ่
หัวได้หาง
<laughs> อุ้มมันขึ้นมาโดด อิหยังกะซ่างมันเถาะ เอาละบ่
คือแดนแฮง
นี่ <laughs> คือบ่อุ้มเอา
คือแดนแฮง
เพราะว่าหาวโดดนี่หว่า สวายนี่หว่า เนี่ยมันปลาขาวเด้
ปลามันบ่เข้า
มันบ่ยาวเมีย วันปลาขาว ที่แรกวันปลาขาว มันบ่ยาว
บ่เข้า จับแม่ดีกว่า อย่ามาเลย คันหาวบ่เข้า
แม่น เออ สบายอยู่ดอก ลุ้นกันเบิ่ง ลุ้นกันยาวๆ ครับพี่น้อง อุ้มแล้วบ่ ฮะ น่ะ สบายบ่ คือปลาขาว
ไว้
ฮะ
ไว้
เอ้ย มาแล้ว
บ่บึก บ่บึก บ่บึก
เอ้ย
มายัง มายัง
บ่บึก
เออ บึกไง เออ ของแท้มาแล้ว ของแท้มาอีกแล้วครับพี่น้อง
ของโตบ่จัก
เอ้า มันคือสิแล่นคักแต่เหือ จัก คันมันนั่น แล้วมันกระโดดว่ะตัวหนึ่งเหือ มันแล่นอ้อมเฮาเลย
จังหวะที่มันถือของตัวจัก
แต่ว่าตัวนี้มันก็ไผ่อยู่หม่องเก่าเลยแต่ว่าตัวยามมันไผ่ยามใดบัดอยู่ตีนแหมันคือแล่นอ้อมว่ามัน
จังว่าที่
หลายตัวพุ่นนี่
พูด
ฮะ ขึ้นมาหยังเหรอ สิห่าวบ่
ปวดออกตัว
เอาคักละ
รับไปเด้อ คุมหัวไว้
มันเมื่อยมันน่ะนะ เธอออกเอาพื้นขามมา อ่ะคักละครับพี่น้อง มันๆนะของเอาละบ่ โอ้ ส่วนใหญ่ โอ้ย พอใหญ่พอใหญ่ครับ เอ้ย มันเมื่อยมันปลามันขึ้นเรื่อยปลามันขึ้นมาถึงเพียงอยากหายใจมันยกโซ่ได้ยกโซ่นะ <laughs> เออช็อตใหญ่ โลหาบ่อยู่แล้วปลาตัวนี้ เออ โอ้ยเดือด ยอดุกยอยอ
เรือขาด
เกือบขาดดอก หัว ตาย กลัว กลัวจะเมื่อยอยู่ เรียบร้อย สิเมื่อยอีตัว หัวมันนี่มีตัวหอยแห หัวมันนี่ เฮ้อ ว่าถึงหรอกที่วางโด สูสี โลหาโลหกโลเจ็ดนี่ละเก็บ2 โลนี่ละ เฮ้ย มัน นี่วัดนะว่าท่านถือก <laughs> มาอีกแล้วโอ้แสดงว่าออกขาดเนี่ย7 เส้นโอ้7อันนี้ แย่อัน7 เส้น เบอร์40ขาดด้วยเว้ย
เดี๋ยวอยู่แฮเอ็นแฮได้
เออมาถืออยู่เฮียได้ โอ้ มันครับ
ตัวใหญ่บ่ ฮะ
โอ้บ่ขาดเลยมันเมื่อย เฮียหน่อย เฮ้ย กูอยู่แล้วตัวนี้ เขียวคุมดึมด้วย สวยงามครับสวยงาม ตามท้องเรื่องครับโอ้ย มันครับ3 โลไม่อยู่4 โลแล้วนะ
ถังมันมีตายแล้วมาได้เยอะมันใส่ไปข้าวอยู่
เอาอัดขึ้นมาจังเลยโดดขั้นเดียวมันก็ขึ้นมาจังเลย
ผลงาน
สามอัน รู้สึก ก็ใส่กันมาจังเลยสอง
มากันหมดอะไรบ้างเข้าไปข้างล่างเดียว
ไปแนวไทย
เออถังใหญ่มาแล้วมาเอาถังใหญ่มาถังใหญ่ได้ยังถังนี้ต้องใส่น้ำไหม
หายาเลยปลา
เอาเริ่มว่านี่
ไม่ต้องใส่น้ำหมดไปหมด
พ่อกันอยู่คน
ผลงานวันนี้ครับ